หกโมงเช้าเขาบ่มีอีบ่มีแอะเลย เขาจะไปเอาปลา
โอโมออกไม้ได้แล้วใส่ว่าสัญญากับอ้ายว่ามื้ออื่นตอนเช้า ที่เฮาคุยกันไว้แหมไม้เด็ดแหมเอา
ไปแต่หมองไหนมีปลาลูกคอกไหม
<laughs>
ไปค่อยไปแต่หมองนั้น
ทั้งหนึ่งกับฟูทั้งหนึ่งกับเกียร์ปลาอยู่บ่นี่โอ้โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีตอนนี้เวลาเจ็ดโมงนะครับ ทุกงานนะครับ เขาจะตื่นสายมาก แต่วันนี้เป็นตกปลาออกหมายเขาก็ตื่นได้ปะไอ้ไฟปกติถ้าไปงานหรือไปใส่เขาสิบ่ตื่นเขาสิบ่แล้ว
ไหม
ประมาณเที่ยงหรือบ่ายสองเมื่อนี้คอยปลุกตั้งแต่จักโมงจะหกบ่หกโมงแต่ว่าตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วเขาตื่นได้อะออกไม้ออกไม้ใช้เบ็ดใหม่ นี่ครับเบ็ดใหม่ดูเบ็ดใหม่น้องรักเอามาโชว์ดูนี่สวัสดีครับวันนี้ทีมงานบ้านบูเราจะออกหมายเช้าครับออกไปตกปลาช่อนตอนปกติถ้าเป็นเมื่อปกติหรือไปงานต่างๆถ้าบ่เที่ยงเขาบ่ตื่นครับแต่ว่ามื้อนี้ผมปลุกหกโมงเช้าเขาบ่มีอีบ่มีแอะเลยเขาจะไปเอาปลาออกหมายเช้านะครับ ตื่นจากโมงมื้อนี้
หกโมง
โมงไม่สิว ตื่นหกโมงโอ้โหไม่แต่งตัวไม่อะไรครับเขาจะไปหาปลาครับวันนี้เขาได้เบ็ดใหม่ทีมงานบ้านบูเฮาแล้วก็มาดูพี่ฝ้ายออกสิออกไปตีปลาคอเธอเบิ้งเบิ้งรถหน่อยเล่า
โอ้ยใจยังดอกเท่านั้นก็ได้
รถหน่อยคือคนครับเธอขี่รถยังไปขับกระบะไปขับรถยังไป
ก็ว่าก็ได้
เออไอ้สิไปมอไซค์นี่ครับพี่ฝ้ายออกไม้แล้วครับตอนนี้ หน่อยไปใส่หน่อย
เจอกัน
ออกไม้ใช่ไหม
ใช่
โอ้รถเท่มากออกไม้เศร้าๆพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปเจอกันเอ้ยแต่ดังความเออเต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 อนายนายนาย เออระวังมาน้ำมองนะนายไปแล้วครับพี่ฝ้ายออกก่อนเพื่อนเลย มือนี่เขาจะไปออกตีปลาข้อครับตีปลาช่อนครับหมายเช้าเช้าตอนเช้าเช้าเขาคิดว่ามันจะกัดดีมือนี้เขากับทีมงานเขากับสิได้ออกเดินทางไปไปหาปูหาปลาครับมาเบิ่งว่ามือนี้สิได้จักแต้มครับใส่เวลาบ่โดนไปสักสองชั่วโมงไปเดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมของออกไปเลย Let's go
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มาปลุกโอโม สัญญาไว้แล้วว่าจะออกเช้าด้วยกันหน้ายังไม่ได้แต่งเลยเนี่ย โอโม ออกไหมออกไหม ออกไหมออกไหมออกไหม เฮ้ย อีหยังมาเปิดยังไว้นี่ โอโมออกไม้ได้แล้วใส่ว่าสัญญากับอ้ายว่ามื้ออื่นตอนเช้า เอาคือเป็นยังสั่นเปิดอีหยังไว้หือ โอ้เบิ่งผู้สาวพร้อม เบิ่งติล่ะเบิ่งผู้สาวพร้อมเอ้ยออกไหมไม้เด็ดเฮาอะเด้ที่คุยกันไว้แหม ที่เฮาคุยกันไว้แหมไม้เด็ดแหม <laughs> เอา เอาก็เป็นสั่น เอาแล้วบาดนี้ เอาแล้วบ่ลุกบ่ตื่นจ้อย โอ้ย นอนอยู่นี่แหละเดี๋ยวหาปลามาให้กินอ้ายอะมันคนหมานอยู่แล้วหมู่ ไม้เช้าของเราวันนี้เป็นไม้เมื่อวานไอ้แน่น
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะแนนซี่แฟนเพจจ้า
สิได้บ่น้อแม่ใหญ่นี่ได้จักโตนำเขาบ่น้อ
ยังยังยังอยู่
คุณบอกว่ามาก่อนแล้ว
ตีว่าท่านเด็กเก่ง
ไปเฮา
อันนี้หมายแรก
ลุยกันเลย
หมายแรกที่มีสองจุดใช่ไหม
ไอ้ไฟหายไปไสเหรอ
คุณ
พี่จังดัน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 ออกมาก่อนหมูหาย
คุณเลิศเล่า คุณเลิศเล่า
หายจอย
ไปเราจะไปลุยกันว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะคะ
อ่าเช้าวันนี้
วันนี้นะคะ
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ เดินทางออกมาเจ็ดโมงครึ่งแล้วไป ไปลุยกันต่อครับ เป็นไร เป็นไรอ่ะ
กัดอยู่นี่วัดบ่ติดว่าโอ้ยโคตรเสียดายตัวใหญ่เลย
อะไร
เนี่ย
กระโตกกระตากอยู่ผู้เดียว
มันวัดเร็วเกินไป
โอ้ยจะเป็นบ่มีฝีมือคักเนาะ
นี่ถ้าตีงัดอุ้มนี่ มันแล่นออกมาเลยบุบเลย
เหรอ
เออตัวใหญ่ดิมันบ่ซ้ำนี่
โอ้ เดี๋ยวตีไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ศูนย์เขาว่า
มันลากเราได้บางหันแต่ว่ามัน
มาดามฝ่ายหอดใส่หรือฮึ
มันต้องตีไปทั้งคน
น้อยน้อยน้อยหอดไปหอดใส่แล้วน้อยๆนั่น
เธอตีเบิ้ง
เฮ้ย
ฟูวะ
มันบ่ฟูดอก
เสียดายเสียดายตัวใหญ่เลยตัวนี้ประมาณครึ่งโลได้
บ่
อืมเพราะว่ามันดึงแรงแล้วไหม โอ้
เอาให้ได้เอาให้ได้โอ้คือเอฟเฟกต์อิหยังคือหลายแท้ ฟูนะ <laughs> มาแล้วน้อยๆน้อยๆน้อยๆมาแล้ว
ได้ยินเสียงนก
โอ้ แบบสิปลากระตื่นหมดแล้วไอ้ โอ้เนาะใช้เบิ่งได้จักโต
ยังไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวจะทำให้ดู
แต้มแรกจะเป็นของใครมาดูกันนะครับอย่าเขากุกอยู่ค่าเด้อไอ้เด้อ เพิ่นมากมากได้ต้นอยู่ค่านี่ไอ้ฝ่ายนี่
โอ้ยเนาะตีไปหยังซันตีข้ามฟังบุญตัวเธอก็ได้
อย่ามาข้างต้นไม้
มันมีสายหนาอยู่เธอก็ต๊อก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 ลากเร็วกว่านั้น
ตอกตอกนี่เห็นบ่มันอยู่บนบัวมาเขาแบบตอกตอกตอก
อืม มั่ว ปลาตื่นเบิดพุ่นตีเขาพุ่นนั่นข้างหน้านั่น อืม ประมาณนี้อย่าเร็วแห้ง เออ
เฮ้ยวันนี้เขามาว่ะ มาว่ะ ไหนไหนแต้มแรกนะคะเราออกมาตีตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนตอนนี้เก้าโมงเช้าแล้ว
นี่มันแลนเลยล่ะ
เรียนอะไรเลยเนาะ
เออบอกว่าหมายถึงว่า
โอ้ เรียบร้อย
แลนสายปุ๊บปุ๊บวิดปุ๊บเรียบร้อย
เหรอ
เต็มปากแล้ว
ต้องนับจากวีเอาจังสิวัดได้เอาของไอ้มันกัดสามเทื่อแล้ว
สองวีได้ เพราะว่าไอ้แต่ข่อยปล่อยโดนอยู่เด้
วัดบ่ถือ แม่นบ่
ที่แรกว่าแต่มันมันนิ่งนะที่แรก
เหรอ
มันนิ่งปุ๊บข่อยก็ว่าเอ้ยแล้วมันก็แลนปุ๊บข่อยใส่เลย
ไอ้สองลมหายใจสนั่นแหละวัดอย่างเร็ว
โอ้ มันมันกินข่อยสองเรือสามเรือแล้วมันบ่ติด
โอ้ แต้มแรกเป็นของน้องออยวะ
กูเต็มปากเลยโอ้โหโคตรใหญ่ใหญ่อยู่เลยเนาะ
โอ้โห ไปปนเฮา
บน บุญในไฟจอดเลยวะ
พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายเป็นไงเป็นไง
ไฟจอดเลยวะ
พี่ฝ้ายจอดเลยเหรอโอ้ว่าไม้แตกเด้อนั่นว่าไม้แตกสู้ไหม โอ้ยไปน้องรักเอาต่อ
อุ้ยกูสิมาถามทางไหม
เออ
ว่าจะมองไหนมีปลาลูกคอกไหม มองไปค่อยไปแต่มองนั่น มองนั่นกับบ่มีเลย
เออ
มองนี่กับบ่มีใส่มองไหนมองปลาลูกคอกครับ
เออ
ฮะ บ่ฮู้ครับ
เออ
โอ้นี่แม่ โอ้ปลาลูกคอกอยู่ไส
โอ้ย เออ
ปลาลูกคอกอยู่ไส
ต้องถามว่าว่าออกมาตั้งแต่จะโมงแล้ว
เจ็ดโมง ไปทางไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่
ประเด็นคืออีหยัง
ฮะ
ถามไอ้แน่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
บอกไป
ฟู
จังได
ทางไหน
ฟูฟูฟูอยู่ดิ
ฮะ ไปทางไหนปลาลูกคอ
เอ้
บ่ฮู้ครับ
โอ้
ตรงไหนปลาลูกคอ
ยามเกียรติโพด
อันนี้ลูกมันนี่ลูกมัน
โอ้ย
แล้วแม่มันผุดผุดแม่มันอยู่ในหนอง
โอ้ ไปครับอ้อมพูดพูดไอ้ตามอยู่ฟังพูดครับอ้อมเลยบัดนี้ เออ
โอ้หมานี่
อย่าให้รุดเด้อ โอ้ไปแล้ว
ทางคุณหมันคือทางนี่บ่
เออ
โอ้ยกลับบ้านไปปนก่อนโอ้ย
เอ้ย
กลับบ้านไปต้ม
ว่าดิว่าไม้แตกเป็นไง กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วเออจังไดเป็นจังซั่น
ก็อีหลีเด้อ
โอ้ย บ่ได้อีกเทื่อดอก
ทายแน่นเบิ่งว่ะ
ไอ้ก็กัดจังว่าสามเทื่อกัดจนน้ำแตกฟงขึ้นน่ะวัดบ่ได้อ่ะวัดแค่สองลมหายใจอ่ะหนึ่งสองถ่วกเลย แบบตื่นเต้นนะ
นั่งกัดไอ้ต่ำ
เอ้ยสู่เขาได้ว่า
ว่าปวดให้นะ
แค่นี้ก่อน
ปวดให้นะ
เดี๋ยว
แก่ฟูอยู่ แก่ฟูจะหนาเลหนาดำดอกแม่ทางนี้ก็ทางนึงก็โอ้
อืม
สวบแล้ว
อืมอืมดูดิ สายน่ารักเลยนะเนี่ยดูดิเนี่ย
ใส่น่ารัก
มามามากี่โมง
ใส่ป่นนะใส่ป่นเลยเนี่ย
มากี่โมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเมื่อกี้ออกมาเมื่อกี้เองไม่ถึงห้านาทีเลยเนี่ยดูอือหืออยู่ห้านาทีเนี่ย
เออ ทางหนึ่งก็ฟูทางหนึ่งก็เกี่ยปลาอยู่นี่โอ้ โอ้ยอย่าสวนทางกันหลาย
เอ้ย
เนื้อ
ได้ปูจะเอาออกบัดดิ
เฮ้ยรอบแรกมึงสวบ ขามันนี่ขอยเลยเนาะสวบ ขามเลยไหม
เราออกมารอบที่สองของวันแล้วนะคะ
ไอ้พวกนี้มันมาตีชะโด
กับ กับแก๊งบ้านบลูเราไม้แตกอ่ะดูหน้านะคะ วันนี้จะเอาปลาอะไรทำไมออกมาไกล
มันตีชะโด
อ้าวแล้วปลาขอหนูล่ะ
นี่แหละจะตีปลาช่อนอยู่เหมือนเดิมปลาขอเหมือนเดิม
โอ้ย นี่
ไปลุยไม่พูดมาก
วันนี้
ไอ้พวกปลาดูไม่กินเบ็ด
ไอ้พวกปลาโดไม่กินเบ็ดหุ่นเอียงเสียเตาขึ้นนางเศร้าโฮมเร็วแถไอเอ้ย โอ้ยลงจากใหม่แล้วนั่นอ่ะมาดูเอ่อเสียโอไม้แตกไม่ทราบว่าเสียโอตีปลาอะไรครับปลาโดเหรอ
มันน้อยเกิน
โอ้ยพ่อกำกายหรือน้องมึงเนาะโอ้ยเสียโอไม้แตก เอาเถอะเอาขึ้นมาสักทีเถอะขนาดไปกับปรมาจารย์มึงยังไม่ได้เลยอะไปถึงคอกปลาโดมึงยังไม่ได้เลยอะเป็นกำลังใจให้เด้อส่วนน้องรักก็จะไปตีปลาขอเหมือนเดิมนะคะไม่รู้ว่าปลาขอกั้งเราอยู่ที่ไหนตอนนี้นะคะโอ้ยปลาคอมันก็สิบ่อยู่กับปลาโดดอกตี้มันสิอยู่นำกันแบบใดปลาโดมันก็นำเอาตัว
มันเหลือเงียด้วยนะ พอดูอ่ะ
มันบ่ได้กินมันยำเล่นซื่อๆมันยำละคายถิ่มเนาะ วันนี้ไอ้พวกแก๊งนกขุมหลีก็มานะคะแก๊งนกขุมหลีหายไปไหนแล้ว ฮะ นกขุมหลียายยายจ๋าตรงไหนมีปลาโดคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ อันนี้
ตรงตรงที่เขาขายอะนะปลาโดไหม
ไอ้พวกนกขุมหลี
เฮ้ยตรงไหนเขาขายปลาโด
โอ้ คันมันคือไงเด้อเธอมันเอาแถบ่นี่
ปลาโดปลาโด
เฮ้ย เฮ้ยมึงไปหาคันมาใหม่บ่
มันซ่อมแล้วพูดว่ามันตี
ซ่อมแล้วบ่ อู้
เบอ
บูคือไก่แท้เอาแท้บ่มื้อนี่
กูจะตีปลาคอข้างๆปลาโดน
ไอ้สถิตแล้วสิอันนี้ไปถาแล้วเด้อ ตั้งหมอไปถาแล้วแล้ววะ บ่หม่อมไก่กูดอกแล้ววะ กระจายกระจัดกระจายกันไปนะคะวันนี้มาสามคันเก่งปลาตาบอดปลาบ่กินเบ็ดไปบนไหนไม้แตกบนนั้นพี่น้องเอ้ยประเด็นคือไปที่ไหน ไม้แตกที่นั่น แค่ย่างก็เมื่อยแล้วอะชีวิตสิไปเฮ็ดอีหยังได้แค่ย่างก็เมื่อยแล้วแดดมันร้อนโพดซะบ่ฮือหรือว่ามันกินข้าวอิ่มแล้วมันขี้คร้านบ่ฮือไม่ใหญ่นี่ก็จักอิหยัง เบิ่ง เออจักอิหยังดอกนี่ โอ้
กิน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 
เป็นตะไดน้ำเขาบ่น้อ เดี๋ยวน้องรักยางหาหมอนตีก่อนเฮ้ยน้องวาวาไปไหนวะวาวาหมายแตกหายไปไหนวะ วา <laughs> ค่อยว่าค่อยต้องตีแถวๆนี้แหละแต่ว่ามันเลิกโผดอะ เดี๋ยวรอดูว่าใครจะได้เป็นตัวแรกนะฮะ ว่าเงียบก่อนว่ามันสิเอาแล้วเธอมันสิเอาแล้วมันแมนหยุดบ่เฮ็ดจังซั่นอีหลีบ่ นี่หนูก็เจอเธอเลยแบบนั้นแหละแต่ว่าบ่แม่นหมายนี่หมายตอนเช้า
หายเร็ว
หายแล้วพอหนูปิดกล่องมันสิเอาได้นี่หนูวะ
เออ
มันอายกล่องเลย
มันอายกล้องปิดปิดปิด
ปิดกล่องโอ้ย นั่นน่ะเห็นหอดตัวปลาน่ะเบ็ดผ่านหน้าผ่านตาบ่กิน บ่ยังสงสัยเขามา
มันไล่มากปุ๊บแล้วมันหยุดน่ะ
เขามาตีดูหรือเปล่าเธอ
เออ
เขามาตีบ่อย
มันไล่มาปุ๊บมันมันเห็นมัน มันกัดปุ๊บมันหยุดเลย
เออไปเอาตัวไหมใครอ่ะวาหรอวาหรอไหนไหนไหน
บ่แมนหุ่นไงเลย
โอ้ยโมแมนว่า
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
ปาด
อู้
ปะโถเฮ้ยตีจังใหม่ว่าไม้นี่
เบิ่งขนาดเบ็ดบ่เป็นตาได้เลย
สามใหม่
เออ
เบ็ดกับปลาเออมันเหมาะกันอยู่เบ็ดกับปลา
นี่นะเบ็ด เออ บักใหญ่ ทุกคนมันใหญ่จริงนะ โอ้ ไป หนึ่งแต้มออกมาตั้งนาน หนึ่งแต้ม